ในที่สุดเราก็ได้กลับมาเจอรักแรกพบของเราอีกครั้ง ซึ่งกิจกรรมเนี้ยผมลังเลมากเลยว่าผมจะอัดวิดีโอดีไหม เพราะว่าเราเห็นไง เราเห็นไลฟ์สดของมัน เราเห็น teaser ของมัน เราเห็นหลาย ๆ อย่างของมัน ซึ่งถ้าเราเล่นไปเนี่ย มันอาจจะทำให้ผมใจแตกได้ เพราะมันเกินไปเว้ย บอกเลยว่ากิจกรรม patch นี้แม่งโคตร เกินไป เจ้าตัวเล็ก ช่วงนี้ฉันไม่เห็นเธอมาหาเลยนะ แถมยังไม่ได้รับจดหมายจากเธออีกด้วย อย่าบอกนะ เธอไปทำความรู้จักกับมิโกะคนอื่นอ่ะ <coughs> แบบนี้ยายเอมิโกะคนนี้ก็เสียใจแย่เลยนะเซ่พูดง่ายๆคือมันน่าจะให้เราไปหามันละมั้งเพราะงั้นก็ขออนุญาตพูดตามตรงคิดถึงคลิปเกนชินมาก คือมันควรจะเป็นคำพูดของคนดูใช่ไหมแต่ว่ากูเป็นคนพูด เพราะเราไปบากบั่นกับอะไรมา ฮองไกเซเลตหรือคือไม่ทำเลยอะโอ้โห คือมันน่าเสียดายอะเนื้อเรื่องที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างเข้มข้น แต่เราติดกึ่มไง ติดกึ่มก็เลยไม่ทำคลิปเลย ตอนนี้ท่านโชกุนรออยู่นั้นแล้ว คุณรีบเข้าไปเถอะ โอ้โห มาแล้ว อย่าเข้มงวดขนาดนั้นสิ ถ้าเพิ่มงบตรงนี้หน่อย ยังไงก็ไม่ขาดทุนอยู่แล้ว และนี่มาเสียง โอ้โห เสียงไรเดนเว้ย เสียงไรเดนเว้ย น้ำเสียงแบบนี้น่าจะเป็นโชกุนใช่ไหมเอ้า มึงแยกกันได้ด้วยเหรอ พวกเธอมาแล้วอย่างนั้นเหรอ เอ้า รีบมาเซ็นสัญญาเร็วๆ สัญญาอะไรวะ อย่างนี้นี่เอง เขาเป็นตัวแทนที่เธอเลือกสินะ ในยุคที่ยังมีอสูรมากมาย เราโยไกมักจะรวมตัวกันเพื่อดื่มด่ำหัวเราะและเล่นสนุกกัน พวกเขาตั้งชื่อเทศกาลนี้ว่าเทศกาลดอกไม้มิคาวะ ไม่เข้าใจอะไรเลย เพราะงั้นฉันก็เลยคิดว่าจะจัดเทศกาลดอกไม้มิคาวะ เป็นเทศกาลของโยไกและมนุษย์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ใช้จินตนาการของมนุษย์บวกกับการเปลี่ยนรูปแบบของโยไก สร้างเกมแบบใหม่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุคปัจจุบัน และเทศกาลนี้จำเป็นต้องมีตัวแทนที่จะคอยเป็นผู้รับผิดชอบ และนั่นก็คือกู right ถึงเธอจะเป็นมนุษย์แต่กลับมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับโยไก ผมขอถามครับ ขอยกมือถามโยไกคืออะไร และด้วยชื่อเสียงของเธองานเทศกาลนี้จะต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอน ชอบไรเดนน่ะ ฟังเสียงไรเดนแล้วมันแบบ โอ้โห ดูหน้ามันดิ ดูหน้ามันดิ
รู้ที่ดาวเข้ามาใกล้
เดือนเดือนเซ็งเธอมาซิดเผื่อและเทศกาลห้องนินทาฝันก็เปิดขึ้น เหมือนว่ากิจกรรมนะจะให้หอกหอกหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยนะ มีการฟื้นฟูพลังงานเมื่อปล่อย skill ธาตุพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และความเร็วเคลื่อนที่ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งมันดูเป็น stat ที่ดูง่ายๆ แบบใครจะใช้ก็รู้สึกว่าใครจะใช้ก็ใช้ได้ แต่ว่าเราก็มีหอกที่ดีกว่านั้นอยู่แล้ว เพราะงั้นก็เก็บเก็บมันไว้แล้วกัน มีโยไกผู้ยิ่งใหญ่กำลังกระซิบกระซาบกับมนุษย์อยู่ โยไกผู้ยิ่งใหญ่งั้นเหรอ อ๋อ โคโคมิ โคโคมิ แล้วก็ตัวละครมิสกิ ผมไม่เปิดนะฮะ แต่เป็นตัวละครที่เราอยากมี อ่ะ งงไหม อยากมีแต่ทำไมไม่เปิด ไม่ได้มีเหตุผลอะไรลึกซึ้งหรอกครับ กูไม่มีเพชร คือ patch ที่แล้วผมเอาไปลงกับเทพไฟหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้คือหมดศูนย์ ไร้โล ไร้การันตี ไร้อารยธรรม ไร้เพื่อน ไร้บ้าน ไร้ออไรออไรเพราะงั้นเราก็วางแผนครับ วางแผนว่าจะไปเปิดป้านก ไม่ก็ครับ ไม่ก็ชิโรเนน ซึ่งมันน่าจะมาใน patch ห้าจุดห้านี่แหละ เพียงแต่ไม่รู้ว่ามันครึ่งแรกหรือครึ่งหลัง ไม่ใช่สิ เออ ใช่แหละ กูพูดถูกแล้ว เพราะตอนนี้เราต้องการตัวฮิวที่สามารถเคลื่อนที่โลกได้ เอ้ย สำรวจโลกได้ และอีกอย่างคือรหัสเราไม่ค่อยได้เปิดตัวฮิวเว้ย เพราะงั้นมันก็ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่เราจะมีตัวฮิวสักตัวหนึ่งที่เป็นตัว limited ที่เราตั้งใจเปิดจริงๆ ซึ่งเราก็เทียบมันอยู่ว่าป้านกกับชิโรเนนน่ะอันไหนมันถูกใจเรามากกว่ากัน ซึ่งเรายังไม่ได้คำตอบ เดี๋ยวคำตอบก็จะไปหาในช่วงที่มันมาแล้วกัน หรือไม่บางทีกูอาจจะไม่เปิดเลยก็ได้ เอ้าสายุ สวัสดีฮะ แปลงร่างเก่งจังเป็นโยไกงั้นเหรอ เขาไม่ใช่โยไกหรอกนะเขาเป็นนินจานะเอ้าโยอิมิยะ เหลือใครที่เรายังไม่เจอเฮโซหรือเปล่า อ๋อ แล้วก็พวกไอไออากะไง คิดถึงอายาโตะเหมือนกันนะ คือรู้สึกว่าไม่ค่อยได้เจอมันเลย เหมือนไม่ค่อยมีกิจกรรมหรืออีเวนต์อะไรที่แบบอายาโตะจะมายืนคาซึฮะบอกแล้วกูล่ะ ฮิโตซึเมะโคโซโยโกะและแคมป้า กูอ่านผิดหมดเลยมั้งเนี่ย โยไกตัวน้อยที่ใช้ชีวิตอยู่ในป่าเขา มีพลังโยไกอ่อนแอและโหยหาเทศกาลดอกไม้ เพื่อทำให้เทศกาลดอกไม้กลับมาคึกคืนอีกครั้ง พวกเขาเคยสร้าง something ที่ได้รับความนิยมในเทศกาลอย่างแพร่หลาย พูดง่ายๆคือไปชวนพวกมันมาเล่นด้วย เอ้า ชิโนบุ เป้าหมายต่อไปก็คือบ้านของอายากะนั่นเอง อ้าว เจอเลย แหมไม่เจอกันนานตัวยังเตี้ยเหมือนเดิมเลยเนี่ย และมันก็ไป ครั้งนี้อายากะงานยุ่งมากเลย เอาล่ะ ในฐานะตัวแทนของเทศกาล พวกเราเองก็ต้องสู้นะ กูคนเดียวไพมอน มึงแค่ลอยตามกูมาก็พอ และก็ซาระแต่พูดตามตรงว่าเกนชินเป็นเกมของจีน แต่ผมรู้สึกว่าจุดขายอ่ะแม่งคือญี่ปุ่นเลย คือถ้าใครไม่เคยเล่นเกมเกนชิน ก็อาจจะมองว่าเกมนี้เป็นเกมของญี่ปุ่นไปเลยก็ได้ ใช่ปะหรือว่ากูคิดเองคนเดียว แบบคนนอกมองเข้ามาแบบ เอ้ย สไตล์ art แบบอนิเมะ มีตัวละครสวยๆ โอ้โห ยังไงก็ญี่ปุ่น but แม่งคือจีน โคตรตึง อุ๊ยใกล้จังอะผมดีใจนะที่ผมเลือกลูมีมาเป็นตัวละครหลัก เพราะถ้าเลือกเอเธอร์เนี่ย กูคงต่อยหน้าจอไปแล้ว ไม่ใช่หยอก กูไม่ทำอะไรงั้น ก็คือเหมือนกิจกรรมนี้ให้เรามาช่วยสร้างเกม และเดาว่าพอสร้างเสร็จเราก็ต้องมาเล่น แต่คิดว่ากิจกรรมไม่น่าเยอะเว้ย นี่ไง มาแล้ว อุ้ย โอ้โห สวยอีกแล้ว มีไรเดนไหม อันนี้ยาเอะ อ๋อ ไรเดนไม่เกี่ยวเนาะ อุ้ยไม่เหมือนกันด้วย สุ่มเว้ย ตอนแรกคิดว่ามัน fix แต่ละอัน มีทั้งหมดสามเกมกับอีกห้าห้อง รวมไปทั้งหมดสิบห้าห้อง เห็นไหม ไม่ได้เยอะเลย ไม่ได้เยอะก็เชียร์แล้ว โอมังจี ชีนูซิงนูซัมไซ
おや、
ก็จะไร ให้ในน้ำเป็นนายนำอุ๊ย เหมือนจะเข้าเนื้อเรื่องหลักแล้ว เย็ดเข้ มันคือพวกมอนที่มันอยู่ในนัดลานอะแต่ว่ามันอยู่ในโทนของอินาซึมะแล้วไงปึ๊บ เย็ดเข้พุ่งมาใส่กู ในระหว่างการต่อสู้นักไทยจะไม่สามารถใช้ skill ธาตุได้ แต่จะได้ปัดป้องและสลายมายาแทน ก็คือ counter attack กันแหละหนึ่งสองสาม โอ้ย มันกดถี่ได้ไหม โอเคได้ โอ้ยปอง หนึ่งสองสามปิง กูเล่นไม่เป็น เป่งเป่ง <laughs> ต้องกดค้างเหรอ กดค้างไม่เห็นได้เลย ขอลองแบบชัดๆดิมันงงอะ มาดิ ปึ้ม ก็แค่ปัดมันไม่เห็นตีกลับไปเลยวะ หรือต้องกดทีเดียว อ๋อ ปัดแล้วมันก็ฟันให้เราเลยนี่หว่า อุ๊ย สู้เสร็จกูโดนสิงแล้วไง ความรู้สึกตังหงิดตังหงิดนี่มัน ฉันเคยเจอมาแล้ว หลายครั้งด้วย และฟันมืออีกรอบ มันคือความฝัน ฟ้าผ่า นี่เธอเป็นอะไรน่ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ เมื่อกี้เธอเอาชนะเจ้าคนประหลาดนั้นได้ แต่เขาก็หายไป แล้วเสียงฟ้าร้องเมื่อกี้มันคืออะไร ฝนก็ไม่ได้ตกแท้ๆ เสียงฟ้าร้องนั่นดังมาจากโลกแห่งความจริงงั้นเหรอ ใครกันแน่ โอ้โห แล้วมาซูมไรเดน ฝันร้ายกลับมาที่อินาซึมะอีกแล้วเหรอ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ช่วยผมไว้ แล้วก็จบคืนแรกแบบง่ายๆ ตาม step ก็คือเราจะเล่นเนื้อเรื่องให้จบก่อนแล้วค่อยมาเล่นกิจกรรม มีทั้งหมดสามคืน โอ้โห แป๊บเดียวเอง อย่างชอบเลยกิจกรรมที่ quest ไม่ได้เยอะเนี่ย แต่ใครจะรู้ว่ามันอาจจะเอาเราไปสองชั่วโมงเลยก็ได้ใน quest quest หนึ่ง เธอได้ยินหรือเปล่า เหมือนว่าเมื่อคืนจะมีคนเจอร่างแฝดที่นี่ด้วยล่ะ ร่างแฝด เธอหมายถึงเห็นตัวเองอีกคนอย่างนั้นเหรอ ได้ยินมาว่าคนที่เจอร่างแฝดจะถูกร่างแฝดแทนที่อย่างเงียบๆ อุ้ยน่ากลัว เฮโซทาทาบิโดพายมอง พอดีว่าฉันได้รับคำสั่งบางอย่างมา ขออภัยที่ฉันบอกไม่ได้ คงเป็นคำสั่งของโชกุนสินะ โอ้โห มัน มันต้องเดาอีกเหรอ อะไรแบบนี้มัน basic จัดๆขนาดโชกุนยังลงมางานเองเลย ไม่ใช่หรอก อันนี้เอต่างหากเอ้ย มึงแยกได้ไงวะ เก่งจังวะ ใช่ไหม มองแค่แบบเดียวมึงก็รู้แล้ว เอ้ยแต่การที่เราแยกไรเดนกับโชกุนไม่ออกนะนั่นหมายความว่าเรารักพวกเขาทั้งสองคนยังไงล่ะ โคตรข้ออ้าง ในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับโยไกจะปล่อยเรื่องราวแย่ไปกว่านี้ไม่ได้ เพราะงั้นเมื่อคืนเราเลยส่งทหารจำนวนมาก แฝงตัวเข้าไปในสถานที่จัดงาน และใช้ข้ออ้างเรื่องการซ่อมถนนมาตั้งด่านบนถนนแถวๆนี้ขณะท่านโชกุนยังออกไปลาดตระเวนด้วยตัวเอง โชคดีจริงๆที่ไม่มีผู้เคราะห์ร้าย อ๋อ ที่แท้สายฟ้านั้นก็เป็นฝีมือของเธออย่างนั้นเหรอ หน้าที่ของเราก็คือต้องไปสังเกตเพื่อนๆไปเพราะว่าเหมือนฝันร้ายที่เอพูดน่ะ มันคืออะไรสักอย่างอ่ะที่สามารถแปลงเป็นเพื่อนเราได้ หรือแบบแปลงเป็นมนุษย์ได้ พูดง่ายๆคือวันนี้เราจะต้องมาเป็นนักสืบนั่นเอง คนแรกครับซาอยู่กับโยอิมิยะ เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเลย งั้นเธอพักอีกสักหน่อยดีไหม ฉันจะคิดเรื่องด่านต่อไปให้เอง ถ้าร่างแฝดเปลี่ยนแค่รูปลักษณ์ภายนอก งั้นก็คงตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องในอดีตไม่ได้ อ่า ถามว่าเธอชอบใคร ถ้าพวกมันตอบว่าเป็นเราเนี่ย โอเค ถือว่าเป็นตัวจริง กลัวไม่ใช่ พอคุยจบแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าสองคนเนี้ยไม่มีปัญหาอะไร ไม่ได้โดนแดก คุณถามคำถามมากมายแต่โทมะก็ตอบได้อย่างราบรื่น พูดง่ายๆคือโทมะไม่น่าใช่ ต่อไป ต่อไปอ้าวไม่มีใครเลย ต่อไปก็คือโคโคมินั่นเอง แต่ดูเหมือนว่าโคโคมิเนี่ยจะรู้เรื่องเกี่ยวกับร่างแฝดแล้ว อิสมีนครับ โคโคมิก็ไม่น่าโดนแดก มิซึกิกับยาเอะเหรอ ไม่น่า ไม่น่าโดนพวกมึงอะถ้าเป็นสองคนนี้ร่างแฝดน่าจะโดนแดกแทนมากกว่า อุ๊ยมาเดทกับไรเดนแม้การปรากฏตัวของเอจะทำให้เกิดความฮือฮาเล็กน้อยแต่ทุกคนก็กลับเข้าสู่บรรยากาศของเทศกาลอีกครั้งท่านโชกุนแผงลอยนี้โอ้คุณเปลี่ยนเจ้าของร้านเนี่ยเหรอเอใจดีอ่ะเอก่อนตีกับเราแม่งโคตรจะแบบเย็นชาโคตรจะแบบดุดันแต่ดูตอนนี้เดี๋ยวครับเป็นเทพธิดาของทุกคนไปแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหดูมันยิ้มแต่ก็อย่างว่านะฮะสำหรับผมเธอเป็นเทพธิดามาตั้งแต่แรกแล้ว โอ้โหฉันเคยเห็นผู้ป่วยพิเศษมามากมายที่ไม่ยอมรับการรักษาหรือไม่สามารถรับการรักษาได้เพราะเหตุผลต่างๆแต่การป่วยในใจของพวกเขาก็ยังกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายไม่ว่าคนคนนั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็จะถูกตัวเองบดขยี้จนพังทลายโอ้เช็ดและดูเหมือนว่าท่านโชกุนจะมีเมล็ดพันธุ์แบบนั้นซะแล้วฮะเอ๋ป่วยจิตแต่จะรักษาโรคพวกนี้ได้อย่างแรกต้องให้เขาเปิดใจก่อนเพราะงั้นงานนี้ฉันต้องฝากเธอนะไนโดซอร์เอ้ยกูว่ากูเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวอนาคตถ้าเธอกำลังห่วงฉันอยู่ก็ไม่จำเป็นหรอกนะเธอเองก็ห่วงฉันอยู่ไม่ใช่หรือไง What do you mean เธออยากให้ทุกคนผ่อนคลายใช่ไหมล่ะการไปแช่น้ำพุร้อนก็เพื่อคลายเครียดถ้าตื่นเต้นขึ้นมาก็จะทำให้กดดันกว่าเดิมการที่ฉันมาที่เทศกาลดอกไม้มิคาวะก็รบกวนการทำงานของพวกเขามากพอแล้วแล้วความเครียดของเธอล่ะเธอก็รู้ว่าร่างกายนี้ไม่ได้เปราะบางขนาดนั้นฉันจะทำงานอีกร้อยปีก็ไม่มีปัญหา เอ๋เธอจะยอมไปบ่อน้ำพุร้อนกับฉันไหมโอ้โหถามฉันมีคูปองอยู่สองใบไปกันเถอะ Let's go let's go อาบน้ำกับเอ๋วะอาบกี่โมงนะอ๋อสามทุ่มและก็มาถึงบ่อน้ำร้อนจะเข้าฉาก cutscene ในอีกห้า สี่อ้าวเข้าเร็วใช่ปะเธอมาที่นี่เป็นครั้งแรกงั้นเหรออืมพอถึงวันที่สำเร็จฉันก็เข้าสู่ดินแดนแห่งใจที่บริสุทธิ์แล้วและร่างกายของโชกุนก็ไม่จำเป็นต้องแช่น้ำพุร้อนอีกต่อไปเมื่อห้าร้อยปีก่อนฝันร้ายก็เคยปกคลุมอินาซึมะทหารที่ต่อสู้ในสนามรบถูก monster แห่งความมืดมิดครอบงำนั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอกังวลใช่ไหมใช่สงครามในตอนนั้นรุนแรงมากคนที่เข้าร่วมสงครามโอกาสรอดแทบไม่มีและฉันจะกลัวฝันร้ายแค่นี้ได้ยังไงกัน อ๋อ เอ๋ซึมเศร้าเพราะว่ากลัวเหตุการณ์แบบเดิมถ้าผู้ที่มีพลังแข็งแกร่งเริ่มแยกความเป็นจริงกับความฝันไม่ออกความสุขทั้งหมดในโลกแห่งความเป็นจริงก็จะถูกความมืดปกปิดถ้าเมื่อวานฉันหลุดพ้นจากฝันร้ายไม่ได้ฉันก็จะกลายเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ก็น่าจะใช่หรือว่าเหตุผลที่เอ๋จะกังวลขนาดนี้จะเป็นเพราะว่าจุดจบของคนคนนั้นฉันใช้อันติฟันเข้าไปไอ้เหี้ยเรื่องแม่งเศร้ากูพากซะหาฉันไม่เคยเสียใจกับการตัดสินใจครั้งนั้นไม่ว่าจะทำเพื่ออินาซึมะหรือเพื่อเขาก็ตามถ้าจำเป็นจริงๆฉันก็จะฟันอีกครั้งและยาเอะก็เข้ามาฉันแค่ไปถามนักจิตบำบัดว่าต้องทำยังไงให้มึงเนี่ยเปิดใจกับกูสภาพแวดล้อมประสบการณ์และคนที่เชื่อใจได้อย่างสมบูรณ์แบบและตอนนี้ดูเหมือนว่าผลลัพธ์จะไม่เลวเลยนะ เอ้าชิบหายแล้ว What happened วะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นงั้นหรอทำไมถึงดูหวาดกลัวแบบนั้นท่านโชกุนคือฉันไม่ต้องกังวลนะตอนนี้ท่านโชกุนอยู่ที่นี่แล้วไม่มีใครสามารถทำร้ายเธอได้เมื่อกี้ฉันเดินอยู่บนถนนฉันจะไปหาอะไรกินสักหน่อยแต่พอข้ามสะพานมาก็เห็นคนคนหนึ่งกำลังมองฉันไหนวะ อุ้ยน่ากลัวที่คิดนะ คือเห็นตัวเองกำลังมองตัวเองอยู่ ฉันนึกขึ้นได้ว่าคนที่เห็นร่างแฝดจะตายไปแบบไม่รู้สาเหตุ ฉันก็เลยสลบวูบไปเลย ถ้างั้นตอนนี้ฉันขอประกาศว่าเทศกาลดอกไม้มิคาวะจะสิ้นสุดลง ไม่ ยาเอบอกอย่า ฉันแค่รู้สึกว่าเธอจะใจร้อนไปนะ การเป็นห่วงความปลอดภัยมันก็ดี แต่ถ้าไม่คิดให้รอบคอบก็น่าจะเป็นผลดีกับศัตรู ฉันรู้ว่าเธอกลัวฝันร้ายมากกว่าใครๆ แต่เธอคิดจริงๆหรอว่ามันคือแค่ฝันร้าย What do you mean? มันก็แค่สัญชาตญาณของฉัน ลองไปถามนักสืบคนนี้ดูไหม ดูเหมือนว่าเขาจะพอรู้เบาะแส คุณก็ชมผมเกินไป ฉันแค่คิดข้อสันนิษฐานบางอย่างขึ้นมาได้ มอนสเตอร์ฝันร้ายจะหายไปเป็นระยะ แต่ก็ไม่เคยห่างจากเชิงเขาโยก็ถ้าคนร้ายแฝงตัวเข้ามาเพื่อหลบหนีการจับกุม อ๋อ มึงถามนักสืบทำไมกูต้องเป็นคนคิด จุดประสงค์ของการแปลงเป็นร่างแฝดคืออะไร ยึดครองอินาซึมะแม่งเลย
二重何か
ไม่ใช่ สร้างความตื่นตระหนก
二重。
อ้าว ใช่เฉย อย่างที่รู้ว่าคนร้ายไม่จำเป็นต้องลงมือ แค่แปลงร่างเป็นอีกร่าง แล้วก็ปรากฏตัวต่อหน้าผู้คน แต่ทำไมคนร้ายต้องทำแบบนี้ด้วย แค่ทำให้ตื่นตระหนกดูเหมือนมันจะไม่ใช่แรงจูงใจนะ อุ้ยคาป้าเป็นไม้เหรอ มีหน้าทำไมฉันถึงสัมผัสถึงฝันร้ายไม่ได้ เฮโซอย่างตึงไอ้เหี้ย สมแล้วที่เป็นนักสืบ อีกอย่างฉันได้ยินมาว่าเทคนิคการเปลี่ยนรูปแบบนี้ ไม่อาจต้านทานความตกใจได้ อย่าบอกนะไอ้สองคนนี้ก็เป็นไม้อะโชกุนส่งมนุษย์มาเพื่อชิงบ้านเรา แถมยังจัดเทศกาลดอกไม้อีก ปล่อยให้โยไกทำงานหนัก พวกเขาถูกขังอยู่ในฝันร้ายของตัวเองแล้วล่ะ เป็นทาสทำงานหนัก เป็นความเข้าใจผิดที่น่าขันโลกของพวกเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความกลัว
傍から見ればおかしなご周りは敵であふれかえる。
โอ้โห
一切の光が届かない。
โอ้โห เรเดนโคตรเท่ แล้วเราปลุกเขาไม่ได้เหรอ ถ้ามีวิธีแบบนั้นก็คงใช้ไปนานแล้ว แต่ฉันมีนะ อุ้ย เอาดี ถ้าฝันร้ายมาจากอเบส ฉันก็น่าจะดูดได้ อีกแล้ว ทาเวเลอร์เป็นตัวแบกอีกแล้วในเรื่องนี้ สรุปรวบรัดอีกครั้งก็คือ ต้นเหตุก็น่าจะมาจากพวกอบิท และอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นครับ ว่า quest หนึ่งอาจจะเอาเราไปสองชั่วโมง อันนี้ยังอยู่ช่วงกลางเรื่องอยู่เลย ยังไม่ได้เข้าไปสู้เลยเนี่ย แต่ผ่านมาชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีแล้ว คาดว่าน่าจะเกินสองชั่วโมงแน่นอน
悪夢の断片を倒せるものであれば、無双の一瞬。
ไม่เดี๋ยวนะเมื่อกี้ไรเดนควักดาบไอ้นั่นออกมาเหรอ ทำไมมันดูเป็นเรื่องธรรมดาวะ cutscene ตอนนั้นมันยังอลังการอยู่เลยไม่ใช่เหรอตอนถึงควักดาบ แต่เมื่อกี้มึงหยิบมาเหมือนแบบเหมือนมึงหยิบลูกอมมาเม็ดหนึ่งไอออร่าพลังสายฟ้าฟาดมันหายไปไหนหมด เธอกับฉันก็ต่างรู้ถึงความกังวลของกันและกันเพราะงั้นคืนนี้ก็พักผ่อนให้เต็มที่เถอะ
戦に備え、今夜はゆっくり。
เอ๋ก็เหมือนกันนะ หืม แล้วก็
ありがとうございます。
อาริกาโตโอไซมัสยินดีครับ ยินดี quest สุดท้าย จบ quest สองแล้ว ไปกันต่อ และคืนที่สามก็เริ่มต้นขึ้น เธอมาแล้วเหรอก่อนเข้าต่อสู้ก็ต้องสงบจิตสงบใจก่อน
入る前には心を落ち着かせない
ฉันพร้อมแล้วล่ะ อืมงั้นก็ตามฉันมาเลยได้เวลาครับ
と一緒に瞑想。
ได้เวลาจบอีเวนต์นี้
今回 A はあの人たちを取り戻さな。
กูพูดขึ้นมาครั้งนี้เธอไม่ต้องแบกรับดาบคนเดียวอีกแล้ว ทาเวเลอร์เตรียมตัวให้พร้อม ก็คือใช้ counter attack ในการสู้เหมือนเดิม แต่มีเอมาช่วยด้วยยึดเข้หนึ่งสองสามบึ้ม
一心浄土であなたのください。
โอกาสมาแล้ว ได้เวลาไล่ล่า
このまま追い打ちをかけましょう。
เอ๋ถ้าจะตีเบาขนาดนั้นก็ไปนั่งดูก็ได้นะ ศัตรูเข้าท่าป้องกันให้เอ๋ตีก่อน เชิญครับ <laughs> ผมรอพี่อยู่อ่ะพี่เดินอะไรนักหนาวะเออ อ๋อแล้วก็จังหวะนี้ เย็ด เท่จังอะโอ้เหมือนเอจะบัฟให้เราด้วยเรากดคิวได้รัวๆเลย เออเรียบร้อยท่านเทพแห่งสายฟ้าโปรดรับฟังเสียงของเราขอให้ท่านทำลายภาพลวงตาและเปิดเผยทุกอย่างขอให้พลังของท่านกระจัดความกลัวนี้ออกไป cutscene cutscene
どうか助けてやってください。
โคตรน่ากลัวฝันร้ายระดับนี้ฉันทำอะไรไม่ได้ต้องช่วยพวกเขา เราไม่รู้นะว่าคุณเป็นใครอ๋อ รู้แล้วอดีตของไรเดนนี่เอง
長い。
โอ้โหภาพเมื่อกี้แล้วก็ตัดมาตรงนี้ เอ๋ อุ้ย เมื่อกี้คือยัวน้ำตาเหรอโอ้โห แล้วก็จบช่วงแรกไม่ซึมมาซึมตอนเห็นน้ำตาไรเดนโอ้โหแล้วก็คืนส่งท้ายก็คือต้องมาแช่น้ำร้อนกับอิโตะแล้วเราก็มาเล่นไพ่อุ้ยลูมินใส่กิโมโนและสุดท้ายฉันหวังว่าทุกคนจะได้พบกับฝันที่ดีนะและก็จบแบบจริงๆอือหือก็พูดทำตรงนะครับว่าหลังจากเล่นจบแล้วนะก็คือมีจุดที่งงๆอยู่ก็คือก็คือตัวละครใน cutscene ที่มันโผล่มาที่ไรเดนไปช่วยมันนะเรางงว่าเอ้ยตัวนั้นมันคือใครซึ่งผมไม่ได้บอกนะครับว่าเกนชินเป็นฝ่ายผิดแต่เป็นกูเองเนี่ยที่ไม่อ่านเนื้อเรื่องให้มันดีส่วนพวกมินิเกมแน่นอนว่าผมจะเอาไปเล่นเองเพราะผมรู้สึกว่ามันควรจบแต่เพียงเท่านี้และสำหรับ main ไรเดนเนี่ยขอบอกเลยว่าอีเวนต์นี้สายฟรีที่เปิด ซี สอง อาร์ หนึ่ง ให้เนี่ยบอกเลยว่าไรเดนโคตรสวย